เท่จริงๆครับ
รักสามเศร้าเราสามคนชายชายหญิงใครจะเป็นฝ่ายไปใครจะเป็นฝ่ายเสียสละดีคะ
จอร์จเหมือนกับละครรักเกาหลีเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ปัญหาของชีวิตคู่ทุกอย่างเลยเนี่ยอย่าคิดเองเออเองถ้ายังเด็กอยู่เหมือนกันเนี่ยตรงนี้นี่มันก็ยังชีวิตอีกตั้งนานนะคะตอนนี้เราก็เรียนรู้กันไปแล้วก็ค่อยๆคุยกันสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา
อืม ค่ะ
อืม
เพราะถ้าเราเกิดคิดเองแล้วเราบอกว่าเขาน่าจะมีความสุขกับผู้หญิงคนนั้น
ครับ
อืม
ไม่แน่อาจจะสุขก็ได้
ค่ะ
แต่อาจจะทุกข์ก็ได้แล้วทุกครั้งนี้มันทุกข์ของเรา3คนเลยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
อืม
ตัวเราก็ทุกข์แฟนเราก็ทุกข์แล้วผู้หญิงคนนั้นถ้าอนาคตสุดท้ายแฟนของน้องเกิดรู้แล้วล่ะว่า
ชอบผู้ชายจริงๆมีครอบครัวกันแล้วโอ้ยิ่ง
กลับ ชอบผู้ชายเนี่ย ใช่ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นก็เท่ากับลำบาก
น่าสลด
มีความทุกข์
ละ
ครับ
ใช่ไหมคะเป็นแฟนกันไปแล้วเกิดแต่งงานแล้วเกิดมีลูกขึ้นมาอีกอย่างเงี้ย
ด้วย
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะมันก็ทุกข์ยาวไปเลยเพราะฉะนั้น
อืม
ทุกคนเนี่ยควรจะคุยกันให้ตรงไปตรงมาแล้วก็ถามตัวเองดีๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องการอะไรแบบไหน
อืม
รักคืออะไร